สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องยายนิวแคนาดา FC เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายนิวก็มาเว้าให้ฟังเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเปิดร้านใหม่ น้ำพริกพิยาคนรุมเนาะค่ะเนาะ ที่แท้จริงฉันเป็นนักธุรกิจที่แท้จริงนะ เปิดขายอะไรมันไม่เคยพอขายเลย ขายดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็เปิดร้านอยู่ร้านติดถนนมิตรภาพ ตำบลท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะแวะอุดหนุนได้เด้อจ้า ขายดีคัก น้ำพริก 50,000 กระปุก ขายหมดขายปัง คนนั่นเฮงๆ คักเฮงแน่ ขายหยังก็ขายดี ลาวใส่ใจลูกค้าทุกละเอียดยิบเลยเด้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็ลาวสิขายหยังลาวจะต้องซิม จะต้องเทสว่ารสชาติมันดีแท้ๆ เด้ เพราะว่าลาวใส่ใจลูกค้าดีคัก ไลฟ์สดขายแป๊บเดียวขายเบิดพี่น้องเอ้ย ขายดีสะออน FC กำลังไหลเข้ามาคอมเมนต์ให้เนาะค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน โชคดี ขอให้ปังๆ เด้อจ้า ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเฮงๆ ปังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป ทวีคูณ สะออนลาวขายดีพี่น้องค่ะ แต่ลาวก็ใส่ใจ FC สุผู้สุคนดีๆ ล่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ขอให้ลาวเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ตลอดไปเด้อจ้าเด้อ ฝากมีหยังก็ฝากความคิดเห็นไว้เด้อจ้า ฝากคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวมาตอบ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย